รวยง่ายๆ ด้วยกฎ 3 ข้อนี้ ข้อที่ 1 กฎของความเชื่อ mindset ที่บอกว่าเราเองก็รวยได้ ถึงแม้เราเป็นเพียงแค่ลูกตาสีตาสา เราก็สามารถเป็นคนรวยได้ เปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองได้ด้วยมือของเรา เงินนั้นหาได้ง่ายๆ และถ้าวันหนึ่งถ้าเรารวยแล้วเรามีเงินแล้ว เราก็จะสามารถแบ่งปันกับผู้อื่นได้ ให้บอกกับตัวเองแบบนี้ กฎข้อที่ 2 ค่ะ กฎแห่งการเพิ่มพูนทักษะตอนนี้นะคะ อาวุธต้องมีครบมือค่ะ คุณต้องเพิ่มพูนทักษะอยู่เสมอ เพราะอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้วันนี้นะคะ ใครติดตามนะคะพิทแดสไตล์นะคะ คุณพิษเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลย คุณพิษเนี่ยนะคะ เดิมทีเนี่ยแกเป็นผู้กำกับหนังโฆษณาค่ะ เพราะฉะนั้นแกมีความสามารถและมีทักษะในการถ่ายรูปให้สวยค่ะ คุณพิษก็ได้นำทักษะนั้นค่ะ มาเล่าเรื่องต่อ มาทำเรื่องเป็น story ค่ะ ตอนนี้นะคะ TikTok ของคุณพิษนี่ดังมากไปแล้วนะ นางเป็น KOL ไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ทักษะเดิมๆของคุณเนี่ยไม่พอแล้ว คุณจะต้องจำไว้นะคะ กฎแห่งการเพิ่มพูนทักษะต้องมี และสุดท้ายค่ะ กฎข้อที่ 3 นะคะ นั่นก็คือกฎแห่งการพูดดีๆ กับตัวเองค่ะ เราคือคนที่พูดกับตัวเราเยอะที่สุดนะคะในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นค่ะ จงเลือกพูดกับตัวเองในสิ่งที่ดีค่ะ มีคำพูดบอกไว้นะคะว่าจงระวังความคิด เพราะความคิดจะกำหนดพฤติกรรมและการกระทำและจงระวังการกระทำเพราะการกระทำจะกำหนดความเคยชิน และจงระวังความเคยชิน เพราะความเคยชินจะทำให้เป็นนิสัย และจงระวังนิสัยของคุณ เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของคุณค่ะ กฎง่ายๆ รวยง่ายๆนะคะ เรื่องเงินเรื่องง่าย Fin Fin Talks ค่ะ